สวัสดีค่ะ มื้อนี้จินดาสิมาพาชมต้นกวักมรกตเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ต้นใหญ่หลายเนาะค่ะ ใบใหญ่ใบงามเนาะค่ะ ค่ะ มาชมเลยเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ใบเขียวต้นใหญ่เนาะค่ะ นี่เป็นต้นแม่พันธุ์เลยเนาะค่ะ ปลูกไว้หลายปีแล้วเนาะค่ะ สูงเกือบทอคนน่ะเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ต้นใหญ่หลายๆค่ะ ลำต้นใหญ่ค่ะ อันนี้ก็สิแยกปลูกเนาะค่ะ อยู่ด้านซ้ายมือเนาะค่ะ จินดาสิปลูกแยกกระถางเลยเนาะค่ะ พอแน่นขึ้นมาก็สิแยกปลูกเลยเนาะค่ะ ใส่หน่อปลูกเนาะค่ะ ต้นนี้สิมี 19 ใบเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็อยู่ฝั่งขวามือเนาะค่ะ นี่ก็สิแยกกับต้นปลูกคือกันเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ใส่กระถางใหญ่เลยเนาะค่ะ ค่ะ ต้นนี้ก็มี 19 ใบเนาะค่ะ เชื่อว่าสิให้โชคลาภเนาะค่ะ ก็ถนอมเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ สวยๆงามๆเนาะค่ะ ยามว่างๆเนาะค่ะ จินดาก็สิทำ ก็สิดูแลต้นไม้แบบนี้เนาะค่ะ อันนี้ปลูกไว้ข้างบ้านเนาะค่ะ ก็ใส่กระถางแยกปลูกคือกันเนาะค่ะ มีทั้งต้นน้อยต้นใหญ่เนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็อีกกระถางหนึ่งเนาะค่ะ สวยๆงามๆเนาะค่ะ ร่มรื่นเนาะค่ะ เชื่อว่าจะให้โชคให้ลาภเนาะค่ะ แก่ผู้อยู่อาศัยเนาะค่ะ ให้มีเงินมีทองเนาะค่ะ กวักเงินกวักทอง มีโชคมีลาภแก่ผู้อยู่อาศัย แก่ผู้ปลูกเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ นี่ก็เป็นหัวโขดเนาะค่ะ เนาะค่ะ ให้ชมสวยๆงามๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งต้นน้อยต้นใหญ่เนาะค่ะ มีหัวโซ่พร้อมเนาะค่ะ ร่มรื่นเนาะค่ะ ในบ้านเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชม และกดไลค์กดแชร์ให้จินดาค่ะ